นกหนูปูปีกมันมันยังมีห้างกันวะครับ
เออ
ที่นี่มนุษย์นี่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือปัจจัยสี่
เออ
ใช่ไหมครับปัจจัยสี่นี่ที่อยู่อาศัยกับอาหารเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เพราะว่าเครื่องนุ่งนุ่งห่มมันมันบ่แม่นยุคหินละมันยุคคุมื้อมันมันมันมีเครื่องนุ่งห่มอยู่แล้วส่วนยารักษาโรคก็มีการแพทย์ที่ที่ทันสมัยอยู่แล้ว ที่นี่ก็เหลือสองปัจจัยหลักที่มนุษย์ ต้อง ต้องหาความมั่นคงให้มันก็คือ อ่าบ้านที่อยู่อาศัยนี่ครับแล้วก็อาหารบอกเอ้าเป็นหยังคือเฮ็ดบ้านสองหลังอีก มันเป็นจังซี่ครับคอนเซปต์ในการสร้างเนี่ย บ้านฝั่งซ้ายนี่คือฝั่ง
ครั้งที่แล้วตัวเล็กๆอ่าโตแล้วทีครับ เออ มันไม่กลัวเลยนะตัวนี้เนาะ
มาแล้วอบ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 
เออเดี๋ยวไปดูกบทีนี้น้องทีอาจจะพาดูกบดูกบ
อ่า อาเจียโตะครับ
เอาเขาประกอบมาตัวเขา
ได้
อืม
ได้แผ่นละมา
ไป
นี่แหละครับ ความสุขครับโคกหนองนาครับ เฮ้ย มาเห็นแล้วก็แบบ คือจักสิว่าแบบ รู้สึก มันรู้สึกได้เนาะว่า แบบเหมือน มันภูมิใจนำเพิ่นนะ เพิ่นก็เฮ็ดได้เนาะ อยู่กับลูกกับเมีย แต่ก่อนเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะครับ กระต๊อบน้อยอะครับ ผู้ใดเคยเห็นเถียงเพิ่นน่ะ ใน ในคลิปเพิ่น ถ้าผู้ใดบ่เคยเบิ่งก็ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าเก่าเพิ่นครับ บ่าวนิพนธ์คำตากล้าครับ เบิ่งไปเรื่อยก็เบิ่งมาตั้งแต่เพิ่นอยู่พู้นล่ะครับ แต่เพิ่นไปบ้านเมียเพิ่นอยู่ลาวอยู่หยังพู้นล่ะ เขยลาวเนาะ คือน้องปิ่นก็คนลาวเนาะ ก็ อุ๊ย ผู้ไทดำ ผู้ไทดำ Adventure น่าจะแม่นครับ โอ้ย
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม นี่ครับ บ่าวนิพนธ์คำตากล้าครับ
ครับ โอ้เห็ดเปียก
เออ
ช่วงนี้ยุ่งสิแหละครับวิถีชีวิตแต่ละมื้อ
เออ สุดยอดเนาะ เฮ็ดได้เนาะเจ้าเนาะคักอีหลี
ลุยเขาเรียกว่า นกหนูปูปีกมันมันยังมีห้างกันวะครับ
เออ
ที่นี่มนุษย์นี่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือปัจจัยสี่
เออ
ใช่ไหมครับปัจจัยสี่นี่ที่อยู่อาศัยกับอาหารเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เพราะว่าเครื่องนุ่งนุ่งห่มมันมันบ่แม่นยุคหินละมันยุคคุมื้อมันมันมันมีเครื่องนุ่งห่มอยู่แล้วส่วนยารักษาโรคก็มีการแพทย์ที่ที่ทันสมัยอยู่แล้ว ที่นี่ก็เหลือสองปัจจัยหลักที่มนุษย์ ต้อง ต้องหาความมั่นคงให้มันก็คือ อ่าบ้านที่อยู่อาศัยนี่ครับแล้วก็อาหาร
เออ ครับ ๆโอ้
ที่นี่เขาเฮ็ดจั่งใดที่จะมี ที่อยู่อาศัยกับอาหารอยู่ด้วยกัน มันก็เลยเกิดเกิดเกิดการ สร้าง จริงๆผมตั้งใจอยากจะเฮ็ดบ้านสวน
ครับ
แต่ว่าเราเอาโมเดลของโคกหนองนาครับมาใส่ ก็เลย เพราะว่าเนื้อที่มันประมาณสี่ไร่สองงาน
ก็เหมือนผสมผสานเนาะเอ่อระหว่าง
กว่าๆ ครับเขาจะสร้างบ้านสี่ไร่ครับบ่แม่นคนรวยเลยครับเขาจะสร้างบ้านหลังละสี่สี่ไร่มันสิใช้เงินจักล้านในการสร้างนะครับ
เอ่อ <chuckles> เออ เออ
แต่เบิ่งบ้านก็มัน มันเป็นหลังหลังน้อยๆครับบ้านหลังบ่ใหญ่
ครับ คนที่บ่รู้จักเนาะ บ่าวนิพนธ์ก็อยู่พู้นครับ เห็นบ่ครับพู้น
อ๋อ
เอ้ย เริ่มแรก
เดี๋ยวจะพาทัวร์กันนะ
จุดเริ่มต้นครับบัดนี้
หาเดี๋ยวพามองจุดเริ่มต้นจุดกำเนิด
เออ อืม
มองนี่มีชื่อว่ากระท่อมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครับ
อ๋อ
เป็นหยังคือชื่อว่าจั่งซั้นบ่เดี๋ยวผมขอเท้าความแนะนำตัวเป็นทางการนิดนึง
ครับผม ได้เลยครับ
บ่าวนิพลคำตากล้านี่มีคู่ชีวิตชื่อว่าน้องปิ่นนี่น้องปิ่นนี่เป็นสาวเมยสปปลาวครับ สาวเมยสปปลาวที่นี่เรามีโซ่คองโซ่ทองคล้องใจด้วยกัน ก็คือน้องที่แอลเป็นลูกสาวครับที่ L เนี่ย T คือไทยแลนด์ครับ L คือลาวชื่อของลูกสาว
อ๋อ อันนี้คือที่มา
อ่าที่นี่เป็นตัวเชื่อมสายสัมพันธ์สองแผ่นดิน ที่นี่เขาก็เลยเขามาอยู่โคกหนองนาเขาเขาถ้าเรามีหม่องอยู่เพราะว่าอาศัยอาศัยเอ่อกระท่อมนี่ในการดำเนินชีวิตมาเป็นปี ผ่านพายุมาบ่ต่ำกว่าหลายลูกครับ
ละ หลายฝนหลายฤดู
ผ่านเริ่มจากฝนก่อน
อา
ฝนมาหนาว มาร้อนแล้วก็กลับมาฝน
จนควบฝนอีกแล้ว
ครับผ่านพายุหลายลูก
<chuckles>
โดยโดยโดยที่ผมใส่แค่ตอกมัด
อืม
นี่เป็นภูมิชาวบ้านครับ
หลังคานี่ก็ยังอันเดิมอยู่บ่ครับนี่
อันเดิมครับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
โอ้โฮ
ผมใส่ตอกมัดบ่ได้ใส่ตะปู
สุดยอดครับ
แต่ว่าอยู่เนี่ยก็เริ่มจากนี่ครับเฮาก็อาศัยอยู่ตรงนี้ เวลาพายุหนักๆก็เปียกแน่ก็มีเรื่องเล่ามี story มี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 ความสุขความทุกข์ปะปนกันไปแต่ว่าเริ่มจากตรงนี้
อา
ก็เลยตั้งชื่อว่ากระท่อมสายสัมพันธ์สองแผ่นดิน ที่นี่ก็เริ่มเฮ็ดเริ่มสร้างมาครับก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดสวนไป
โอ้
แล้วก็นี่คือความฝันอยากมีบ้าน บ้านหลังบ่ใหญ่นะครับ บ้านหลังบ่ใหญ่ที่นี่ก็บอกว่าเอ้าเป็นหยังคือเฮ็ดบ้านสองหลังอีกมันเป็นจังซี่ครับคอนเซปต์ในการสร้างเนี่ย บ้านฝั่งซ้ายนี่คือฝั่งฝั่งซ้ายเนี่ยบ้านเฮาเอิ้นฝั่งลาว
อ๋อ ฝั่งลาว
นี่คือบ้านสปปลาวอ่าฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาคือประเทศไทย
อา
ตรงกลางที่ขุดบ่อไว้เนี่ยเปรียบเสมือนแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขง
ครับ นี่เป็นคอนเซปต์
โอ้
คอนเซปต์
ทุกอย่างมีที่มาครับ ทุกอย่างมี มี story มีเรื่องราวครับ
ครับมี story มี story มีเรื่องเรื่องราว
แล้วก็สุด สรุปแล้วทุกอย่างนี่เป็นที่น่าภูมิใจครับ เดี๋ยวก็พาไปเบิ่งเรื่อยเรื่อยครับ
ครับ
วันนี้ก็ ที่จริงอะ
ครับ
ผมว่า ผมสิเอาสะดุ้งมาตึกปลา
ครับ
ตึกปลาบ้านบ่าวนิพนธ์
ครับ
<chuckles> เอาปลาโขงมาฝาก
ได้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 ครับได้ได้
เอาสะดุ้งมาตึกปลา ก็เลยไป มาเห็นแล้ว โอ้ เพิ่นเฮ็ดได้อีหลีเว้ยเฮ้ย
เดี๋ยวผมจะพาไปตึกป่า
ติดตามเพิ่นอะนะ ตั้งแต่ในคลิปในหยังก็บ่คิดว่า
ครับ
เบิ่งในคลิปในหยังก็ ก็บ่คิดว่าเพิ่นจักสากบ่หรือเพิ่นอันนี้บ่มาเห็นแล้ว
ครับ
โอ้ บ่ธรรมดาครับ เมื่อกี้ก็ได้กลิ้งไม้ช่วยเพิ่นสามสี่ขอนอยู่ครับพี่น้องเอ้ย <chuckles>
<laughs> อยู่สิครับชีวิตชีวิตอยู่สิครับเอ่อเฮ็ดเวียกอยู่ตลอดประมาณหนึ่งปีกว่า ผมเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ ทุกอย่างผมจะเซาก็จะอยู่นี่เฮ็ดเวียกอยู่นี่ส่วนหลาย คือเขาเอิ้นว่าในมามาเฮ็ดมาสร้างใหม่เนาะครับเนาะมันมันมันทันละเข้าที่เข้าทาง
อืม ครับผม
ผมก็มีสระสระกับที่แอลขุดบ่อที่แอล สระหน่วยหนึ่งซื้อเป็นตัวที่ตัว
สะเป็นตัว T ตัว L บ่ครับ
L
อืม
แล้วก็ได้ได้ปล่อยปลาได้ปลูกต้นไม้เพราะว่าเฮาเนื้อที่สี่ไร่เนาะครับส่วนสิ่งปลูกสร้างก็มีส่ำนี้ล่ะบ้านหลังบ่ใหญ่ครับ แต่เราจะเน้นความร่มรื่นเรา เฮาบ่มีเฮาก็อยากมีเรือนหลังใหญ่ๆเป็นล้านสองล้านคือเขาเจ้าอยู่ดอก
อืม
แต่คือเขาเอิ้นว่าเฮ็ดหยังให้เบิ่งเจ้าของเฮาเบิ่งแรงเจ้าของเบิ่งศักยภาพเจ้าของ เฮาเบิ่งแล้วเออเฮาส่ำนี้มันก็ จริงๆบ้านเนี่ยถ้ามีองค์ประกอบมีครอบอ่ามีพ่อมีแม่มี มีทุกอย่างตรงตรงไหนก็คือบ้านนั่นแหละครับนะครับเนาะ
ครับผม
ก็เลยเอาแค่นี้แหละบ้านเฮาบ่จำเป็นต้องใหญ่เพราะว่าถ้าใหญ่มันก็ต้องใช้ต้นทุนในการเฮ็ดหลาย เอาพอได้อยู่อาศัยเฮาเน้นต้นไม้เน้นความร่มรื่นเน้นเป็นสวนจังซี่นะครับ
เอาง่าย ๆ สรุปแล้วก็คือความสุขของเจ้าของ
ความสุขความสุขครับ
ความสุขความชอบเนาะ
เพราะว่าคือคือผมบอกตอนแรกนะครับเนาะ
อืม
นกหนูปูปีกก็ต้องมีหั่งอยู่แม้แต่มดตัวน้อยๆก็ต้องมีหั่ง นี่ฉะนั้นเฮาเป็นคนครับ เฮาก็ต้องมีบ้านมีที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่งมีหม้องได้อาศัย เพื่อเฒ่าเพื่อแก่มาเนี่ยครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมต้องทุ่มเททุกอย่างในการเฮ็ดสร้างตรงนี้ ครับ หลังนี้บ่มี
ครับผม
บ่มีพื้นที่หลายครับพื้นที่ก็จะมีแค่ห้องนอนหนึ่งห้องนอนพร้อมห้องน้ำ
อืม
ส่วนห้องนี้ก็เป็นห้องที่เอาไว้นั่งทำงานครับ
อ๋อเอาไว้ทำงานบ่าวนิพนธ์
เอาไว้นั่งทำงานครับ
เซิง ร้อยแปด
ครับ
นี่ครับ
อันนี้ก็จะเป็น
เซิงร้อยแปด พี่น้องเอ้ย ทางนี้
นะครับของบ่ใหญ่ ของใหญ่ของน้อยๆ
อันนี้คือห้องนอนบ่ครับนี่
หกจักหน่อยห้องนั้นห้องนอนเพราะว่ายังบ่เข้าที่ครับห้องนอนพร้อมห้องน้ำ
<laughs> ครับผม เออ
ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องทำงานครับ
อืม
ห้องทำงาน เอ่อสาเหตุที่เฮ็ดแบบปูนบ้านหลังนี้จะเป็นเขาเรียกว่า modern loft
Modern Loft
บ้านบ้านทรงโมเดิร์นแต่ว่าสไตล์
อ๋อ
loft ครับ
สไตล์ Loft
loft
อ๋อ นี่ ๆ ๆ พวกอันนี้เห็นอิฐเห็นนี่
loft
นี่คือ Loft ครับ
loft ปูนเปื่อย
เออ
อันนี้เป็นห้องทำงาน ครับก็ใส่ปูน ปูนเปื่อยปูนแบบว่า งานดิบแล้วก็สาเหตุที่ใส่งานดิบก็คือหนึ่งคือเราก็ประหยัดด้วย นะครับเนาะมันมันมันลดต้นทุนในการเฮ็ดสีเฮ็ดหยัง
ครับผม อืม
มันใส่ต้นทุนบ่หลายครับต้นทุนบ่หลาย
เราก็ฉาบ ๆ แล้วก็เคลือบโลดเนาะ
ครับคันจะไปเฮ็ดหรูหรามาเฮาปูพรมมันก็
โอ้ ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วครับแต่ว่าอัน
มันก็มันก็ครับ
โอ้ อันเทิงนี่คือกะสังกะสีบ่ครับนี่เอามาเทเป็นฝ้าบ่
อ่า อันนี้เป็น
หรือหยัง
สไตล์มันสไตล์ loft มันเป็นงานดิบงานโชว์อยู่แหละที่นี่มันมีแผ่นฝ้าอยู่ข้างในอยู่ครับ
อ๋อ นี่ครับ อ๋อ แต่ว่าเอา
แล้วผมก็เอาสังกะสีมาหลอกมาเป็นงานโชว์
มามาหลอกติดหลอก ครับ
ที่นี่สังกะสีใหม่มันก็บ่งามก็เลยไปเฮ็ดแต่มันเก่าครับ
อา อ๋อ เอาไฟลนให้มันเข้านะครับ
อ่า เบิ่งไฟนะครับกระทะเมียไปขอมา เออ
โอ้ นี่ครับไฟเพิ่น
กระทะทอดไข่กระทะใส่อีหลีนะครับเนี่ย
พี่น้องเอ้ย ผ่านการใช้งานจากเถียงน้อยมาจักนี่เนาะ
ครับ ครับแมนแมนครับขอเป็นว่าอันนึงมาไว้เฮ็ดไฟ
<chuckles>
นี่ครับ
โอ้ สุดยอดกับห้องทำงานก็สามารถเมื่อยแล้วก็พักผ่อนได้พร้อม
ครับ ครับแมนแมน
ไลน์ที แอล โอ้ย น่ารักขนาดเลยอืม
สวัสดีค่ะยังลูกสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะครับ
สวัสดีค่ะ ทีแอลครับผม
ครับกะหลังนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับหลังนี้
ครับผม
ฝั่งนี้ก็
เข้าท่าครับบัดนี้
เป็นบ้านทรงไทยประยุกต์
อืม
ก็เป็นทรงบ้านเฮาตะกี้ครับแต่มันเป็นร่วมสมัยมานิดนึง
ครับ ครับ
อ่าวัสดุที่ใส่ก็เป็นเหล็กกับ วัสดุใหม่ๆนะครับ มันแป้นมันก็หายากแล้วเนาะคู่มือ
เออ
ก็เป็นเชื้อราแต่หลังนี้ยังบ่เรียบร้อยครับยังบ่เรียบร้อยกำลังเฮ็ดอยู่ครับกำลังเฮ็ดอยู่
ก็เป็นเชื้อราเรานี่เนาะ อู้ นี่อิหยังนี่
ดอกอัญชันครับ
อู้ดอกอัญชันครับมาตากไว้
ชัน ดอกอัญชันลงดินครับ
นี่แหละครับ วิถีของบ่าวนิพนธ์ครับ ธรรมชาติอีหลีครับ ดอกอัญชัน
หลังนี้ก็มีหนึ่งหนึ่งห้องรับแขก สองห้องนอนหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องน้ำครับ
อืม สองห้องนอน
เข้ามานี่ปุ๊บก็จะเป็นห้องห้องโล่งห้องรับแขกห้องห้องนั่งเบิ่งทีวีห้องพักผ่อนนะครับ
อ๋อ
แล้วก็มา ย้ายเข้ามาปุ๊บก็ก็จะเป็นห้องนอนน้องพี่แอวหกเป็นน้อยนะครับ ผมกำลัง
ครับผม ยังยังบ่ทันได้เรียบร้อยดีแต่ว่า
ผมกำลังอ่า กำลังเฮ็ดเอาไว้เป็นหมองเก็บของเลยบ้าน
อืม
กำลังเฮ็ดกำลังสร้าง เขาว่าห้องนี้เป็นห้องนอนลูกสาวครับห้องนอนลูกสาว
อ้าว พ่อแม่เดะซั้นนอนไส
ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องนอนพ่อแม่ครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นห้องน้ำ
อันนี้ห้องน้ำ
อันนี้เป็นห้องน้ำครับ นี่เป็นห้องนอนลูกสาวห้องนอนพ่อแม่ติดกันครับ
ติดกัน
เขาว่าห้องนอนผมมันจะมีระเบียง
อ๋อ อ๋อ นี่เตรียมเสาเตรียมหยังไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับอันนี้เวลาหน้าหนาวนี่ เปิดออกมาจะบรรยากาศดีมากครับพระอาทิตย์ขึ้นยามมื้อเช้าๆนี่ หมอก จะเป็นบรรยากาศที่ดี ตะเวนออกมันจะอยู่ทางพี่แหละครับทางหน้าไป
โอ้ พอดีเลยรับแสงพระอาทิตย์พอดีเลย
ครับรับแสงยามมื้อเช้าเขาเปิดมาแบบรับออกซิเจนแล้วก็เบิ่งเป็ดเบิ่งห่านเขาลอยน้ำ
เออเออ เออ
เบิ่งต้นหมอกต้นไม้จังซี่นะครับ
เป็ดไก่ปลาหมู่นั้นเนาะ
ครับแม่นแล้วก็สิมีระเบียงออกไป
นี่ครับตั้งเสาไว้เรียบร้อยแล้วครับเบิ่งนี่มีเบิ่งแล้วมีแน่นอนครับนี่
ครับอนาคตอนาคตก็สิเฮ็ดระเบียงออกไปครับ ครับ
เรียบร้อยแล้วฝังเข็ม
ก็เลย เฮ็ดประตูตรงนี้ติดกับห้องนอนครับเช้ามาหรือคืนใดบรรยากาศดีเฮาเปิดประตูปิดมุ้งลวด สามารถบ่ต้องเปิดแอร์ บ่ต้องเปิดแอร์โรแมนติกกับเมียนะแม่คืนเดือนไงเฮ้ยที่รักเปลี่ยนบรรยากาศระเบียงไหมก็ออกไประเบียง
เออแบบมีความสุขเลย <laughs> เออ นอนระเบียงติ
<laughs> อาชีพประมาณนี้ครับ
โอ
ประมาณนี้
้ ได้การครับบ่าวนิพนธ์
ครับ
คำตากล้าครับ
ครับ
เห็นแล้วก็ สุดยอดครับ
<laughs>
นี่แหละครับ
ครับ
เป็น เขาเอิ้นหยัง เป็นต้นแบบ เป็นอิหยังให้หลายหลายคนได้เบิ่ง ได้เอาเป็นแนวคิด เอาไปปรับใช้กับชีวิตเจ้าของได้ครับ
ผมเชื่อว่าที่เฮาเฮ็ดกันอยู่คู่มื้อนี่ครับ ที่เฮาดิ้นรนกันคู่มื้อนี่เพื่อสิ่งสิ่งนี้
อืม
เพื่อคำว่าครอบครัวนะครับ
ครับผม
อ่าทุกคนหาเพื่อลูกเพื่อเมียหาเพื่อครอบครัวทั้งนั้นแม่นบ่ครับ
ครับผม
ที่เฮาแสวงหาคู่มื้อนี่ก็ เพราะสิ่งนี้ครับ
นี่แหละครับ ก็เพื่อครอบครัวนี่แหละครับ
เนี่ยผมก็เลยเฮ็ดทุกอย่างทุ่มเททุกอย่างอยู่ตรงนี้
เออ
<laughs> ครับ ก็สิประมาณนี้ครับอ่าแล้วก็มีสวนเท่านั้นแหละครับแค่ก็ยังบ่มีหยังให้ได้รับชมมากมาย
ครับผม เออ เดี๋ยวบัด
มีอยู่ตัวไฮไลท์อยู่พุ่นตัว
อ่า
ลิ้นจี่แม่โขงเนาะพ่อหนึงเอามาฝากอ่ะ
อ้อเอามาปลูกบ่
อ่าไปชมบ่ครับไปชมบ่
เออ
เนี่ยยังครับพี่เนี่ย
ฮะไปไปชมครับไปชมครับครับ
เดี๋ยวบัดทีนี้ผมก็สิ
ฮะ
ขออนุญาตปิดคลิปครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
ครับ
แล้วก็คลิป คลิปหน้าก็อาจจะเป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งครับอาจจะพาไปเบิ่ง
ต้องขอบคุณขอบคุณแม่โขงออนทัวร์ก่อนครับ
ปูเบิ่งปลา เบิ่งไร่เบิ่งสวน
หาไข่นอกพ่อหนึ่งครับ
เบิ่งกบ เบิ่งหมูครับ เท่าที่เห็นนี่เพิ่นมีหลายอย่างครับ
สี่ไร่สองงาน
มีห่าน มีเป็ด มีกบ มีปูมีปลาครับ มีบ้านครับ ที่มาให้เบิ่งบ้านก็คือ ตัวผมนี่ก็สร้างบ้านอยู่แล้วอะนะก็เห็น
บ้านมีฝั่งซ้ายคือฝั่ง ฝั่งลาว
ก็เลยอยากเบิ่ง
ฝั่งขวาฝั่งขวาคือฝั่งไทยมีแม่น้ำโขงคือบ่อปลา
อยากเบิ่ง อยากไปเบิ่งไปเฮ็ดบ้านเจ้าของอะนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมสิถ่ายบ้านผมให้เบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ บ้านบ่าวนิพล
อ๋อ
คำตากล้าครับ
คอนเซ็ปต์นะครับนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ขออนุญาต